ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูน้อยสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ หนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้กลับมาพบแนวทางเลขฮานอยคือเก่าเนาะจ้าเนาะ กลับมาพบกับแนวทางเลขฮานอยนะคะ ประจำวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะจ้าเนาะ วันเสาร์ กะคือเก่าเนาะจ้า สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้าเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้น้ำเนาะจ้าจังสิบ่พลาดคลิปหน้า สำหรับท่านใดสนใจสบู่ครีมเนาะจ้าเนาะ สบู่ถูตัวล้างหน้าแล้วก็ครีมทาฝ้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับสบู่ แพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเด้อจ้าเด้อ โทรเข้ามาสั่งกันได้เนาะจ้าเนาะ สำหรับสบู่แพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางเนาะจ้าเนาะ สำหรับครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางเนาะจ้าเนาะ ครีมนั่นจะเป็นครีมทาฝ้าเด้อจ้าเด้อ ครีมทาฝ้า ลดฝ้ากระจุดด่างดำเนาะจ้าเนาะ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสั่งกันได้เนาะจ้า สำหรับสบู่จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนล้างหน้าถูตัวได้นะคะ ในก้อนเดียวกัน หนึ่งแพ็คมีสิบก้อนคละได้สองสีเนาะจ้าเนาะ ทักไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะจ้าเนาะ จะมีหลายสูตรเนาะจ้าเนาะ สูตรระเบิดขี้ไคลน้ำนมข้าว แก้คัน แล้วก็เร่งขาวเนาะจ้าเนาะ คละสีได้สองสีเนาะจ้ะ พ้อกันคลิปใดกะขายของคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ทำมาหากิน ให้แอดมินหนูน้อยทำมาหากินแหน่เด้อจ้าเด้อ ไปเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางกะเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ ผลฮานอยเมื่อวานเนาะจ้ะ เข้าตัวเจาะเนาะจ้ะเนาะ เด่นรองเราก็มาหมดอีกแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่มักวิ่งเหล็กเด่นเหล็กล่องใน ในตารางเนี่ยเอาไปวิ่งได้เด้อจ้ะเด้อ วิ่งได้เนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้เข้าชุดเดียวเนาะจ้ะเนาะ รอบ พิเศษเนาะจ้ะเนาะมารอบแรก เมื่อวานนี้มารอบแรก ก็ได้เต็มๆเด้อจ้ะเด้อถ้าได้แล้วให้หยุดเนาะจ้ะเนาะที่แอดมินก็เคยได้บอกไว้ถ้าเลขในตารางแอดมินเข้าแล้ว บ่ว่าจะเป็นรอบแรกเนาะจ้ะเนาะคือรอบพิเศษ รอบแรกคือรอบพิเศษเนาะค่ะเนาะ รอบแรกคือรอบพิเศษเนาะจ้ะเนาะถ้าได้แล้วให้หยุดเนาะจ้ะเนาะ เข้าที่ชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะเข้าไปที่ชุดเด่น เก้าสามตัวกลับซื้อเลขให้ท่านผู้ชมกลับนำเด้อจ้ะเด้อ เก้าสามตัวกลับเนาะจ้ะ ชุดเน้นเจาะพร้อมเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลเนาะจ้ะเนาะ รอบปกติและ วี ไอ พี บอมาเลยเนาะจ้ะเนาะบอมาเลย ก็คือที่แอดมินหนูน้อยบอกไว้นั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่บ่ได้เล่นรอบพิเศษนั่นถ้าเห็นเขารอบพิเศษแล้วรอบต่อไปก็คือบ่ต้องเล่นเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องเล่น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะจ้ะเนาะ ตัวเลขแอดมินบ่ได้มาสู่รอบเด้อจ้ะเด้อไม่ได้มาทุกรอบนะคะ สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาแอดมินเด้อจ้ะเด้อเบิ่งโฆษณาแอดมิน ให้จบแน่เนาะจ้ะเนาะ สนับสนุนทางช่องเนาะจ้ะเนาะ เลขในตารางวันนี้นะคะ สามสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นสามและรองสี่นะคะ ต่อไปจับวินชุดเด่นนะคะ สำหรับเลขเล่ามือว่านหลุดเนาะจ้ะเนาะเลขเล่าบ่เข้าแอดมินเอามาวางสองหมวดแล้วเลขเล่าบ่เข้าจักหมวดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเบิ่งไปก่อนเนาะจ้าเบิ่งเบิ่งไปก่อน มือว่านเล่าพัฒนากะหลุดเด้อจ้าเด้อแอดมินว่างสองหมวดเนาะจ้ะเนาะสองหมวด บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เลขเล่าออกศูนย์แปดหกข้างล่างเก้าศูนย์เนาะจ้ะ เดี๋ยววันหน้าก็ว่างต่อคือเก่าเนาะจ้ะเนาะท่านส่งมาให้แอดมินกะว่างต่อคือเก่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ มือว่าในเลขล่างมาออกเลขในตารางห้าน้อย ยิบพิษเนาะจ้ะเนาะ เลขเล่าเลขล่างมาออกในตารางห้าน้อยแอดมินเนาะจ้ะเนาะเก้าศูนย์ จับวินชุดเด่นนะคะเบิ่งห้าน้อยกันต่อเนาะจ้ะ สำหรับเลขเล่านั้นจบไปแล้ว สามสี่ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง มือ มือขึ้นนี่แอดมินหนูหน่อยได้นำเลขไปเสี่ยงเนาะจ้ะเนาะเป็นเลขรัฐบาลไทย แอดมินหนูหน่อยฝัน เดี๋ยวแอดมินหนูหน่อยจะเล่าในในคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อแอดมินหนูหน่อยจะเล่าในคลิปหน้าแล้วก็เอาเลขรัฐบาลไทยมาวางนำ ให้ท่านผู้ชม ไปตีความฝันของแอดมินเนาะจ้ะเนาะ เลขที่แอดมินเอาไปเสี่ยงนั่น สิเข้าบ่เนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมไปฟังเบิ่งเนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าได้จ้ะเด้อแอดมินจะลงให้แล้วก็เอารัฐบาลไทยมาวิเคราะห์นำเนาะจ้ะเนาะแอดมินหน่อยก็ได้มาแล้ว ต่อไปจับ วินชุดกันเนาะจ้ะเนาะ บ่หลายลงได้บัดนี้ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกชุดเน้นคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะเน้นทุกรอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้นะจ๊ะเนาะพอกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ